นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต โยมังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นเราตถาคต ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม โยธัมมังปัสสติ โสปฏิจจสมุปบาทังปัสสติ ผู้ใดเห็น ธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท โยปฏิจจสมุปบาทังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป อันนี้คือกฎของธรรมชาติ อิทัปปยตา ก็ขอเจริญพร กับอุบาสกอุบาสิกาที่ได้เข้ามาฟังสาธยายธรรมพุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ คือคำพูดที่ออกจากปาก ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการทรงจำของสาวกของพระองค์ อันนี้ก็จะมา พูดถึงเรื่องประวัติของพระองค์เล็กน้อย ก่อนที่จะแสดง สาธยายธรรม อ่านพระสูตร ที่เก้า นิพเพ ธิกสูตร พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงออกบวชนะอายุ ยี่สิบเก้า ปี มาหาหนทางพ้นจากทุกข์หกปีนะคุณโยมหกปี ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้นะคุณโยม ก็รวมแล้วก็ ยี่สิบเก้า กับอีกหกก็เป็นสามสิบห้าพรรษา ไอ้สามสิบห้าปีที่พระองค์ตรัสรู้ และพระองค์ก็สอนสอนมา สี่สิบห้า ปี พระองค์อายุ สามสิบห้า พระองค์ตรัสรู้ แล้วก็ตรัสรู้สอนธรรมมา ถึง สี่สิบห้า ปี จนพระองค์ อายุชนมาอายุได้ แปดสิบ พรรษา แปดสิบ พรรษานะคุณโยม อันนี้สำคัญที่สุดที่พระองค์ สอน และตรัสรู้ความเป็นจริงของธรรมชาติ ในอริยสัจสี่ ให้เราใคร่ควรศึกษา ทำความเข้าใจให้เข้าใจจริงๆคุณโยม ไม่มีสิ่งใดที่จะ ดลบันดาลได้นอกจากตัวเราคุณโยม นอกจากตัวเรา ตัวเราก็บันดลบันดาลไม่ได้เพราะพระองค์ก็บอกแล้วไงว่า รูปมันเป็นภูต ธาตุ ภูตธาตุ คือธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม ที่สาธยายไปแล้วบางส่วนนั้นก็ สำคัญที่สุดให้เรารู้นะ ให้เราเห็นตามความเป็นจริงดินมาจากไหน น้ำมาจากไหน ไฟมาจากไหนลมมาจากไหนเราเห็นไหมเห็น อันนี้คือความเป็นจริง แต่มันคือธรรมชาติ รูปร่างกายของเราถึงเวลาก็แตกสลาย ไม่มีอะไรยั่งยืนเลยพระองค์จึงบอกไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา มีไว้เพียงชั่วคราว แต่เทวดา ก็ยังอยากจะเกิดเป็นมนุษย์นะคุณโยมเพราะว่ามนุษย์ มีอายุแค่ร้อยปี ถ้าตรัสรู้ธรรมได้ หลุดพ้นเลยคุณโยมหลุดพ้นเลย อ่ะวันนี้ก็จะมาเข้าพระสูตร นิพเพธิกสูตร ที่เก้านะคุณโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมปริยายที่เป็นปริยาย เป็นไปในส่วน แห่งการชำระกิเลส แก่พวกเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระ ผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมปริยายนี้เป็น ปริยายเป็นไปในส่วนแห่ง การชำระกิเลส นั้นเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย พึงทราบกาม แห่งเกิด พึงทราบ กามแห่งการเกิดแห่งกาม ความแตกต่างแห่งกาม วิบาก แห่งกาม ความดับแห่งกาม ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับ กาม เธอทั้งหลายพึงทราบเวทนา เหตุเกิดแห่งเวทนา ความต่างแห่งเวทนา วิบากแห่งเวทนา ความดับแห่งเวทนา ปฏิปทา ที่ให้ถึงความดับแห่งเวทนา เธอทั้งหลายพึงทราบสัญญา เหตุ เกิดแห่งสัญญา ความดับแห่งสัญญา วิบากแห่งสัญญา ความดับแห่งสัญญา ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสัญญา เธอทั้งหลายพึงทราบอาสวะ เหตุเกิดขึ้นแห่งอาสวะ ความต่างแห่งอาสวะ วิบากแห่งอาสวะ ความดับแห่งอาสวะ ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งอาสวะ เธอทั้งหลายพึงทราบกรรม เหตุขึ้น เหตุเกิดขึ้นแห่งกรรม ความต่างแห่งกรรม วิบากแห่งกรรม ความดับแห่งกรรม ปฏิปปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลายพึงทราบทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความต่างแห่งทุกข์ วิบากแห่งทุกข์ ความดับแห่งทุกข์ ปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ข้อที่เรากล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงทราบทุกข์ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ ความต่างแห่งทุกข์ วิบากแห่งทุกข์ ความดับแห่งทุกข์ ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า แม้ชาติ คือการเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ชราความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้พยาธิคือความเจ็บป่วย ก็เป็นทุกข์ แม้ชรา แม้มรณะคือการตายก็เป็นทุกข์ โสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสอุปายาสะก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ก็เป็นทุกข์ โดยย่อคืออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ ขันธ์ทั้งห้าได้แก่อะไร ได้แก่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ สิ่งเหล่านี้ เป็นทุกข์ ก็เหตุแห่งทุกข์เป็นไฉน คือตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ คือความอยากนะคุณโยม ก็ความต่างแห่งทุกข์เป็นไฉนคือ ทุกข์มากก็มีทุกข์น้อยก็มี ทุกข์ที่คลายช้าก็มี ทุกข์ที่คลายเร็วก็มีเรียกว่าความต่างแห่งทุกข์ วิบากแห่งทุกข์เป็นไฉน คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ถูกทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งครอบงำ มีจิต อันทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งลุ่มเล้า ย่อมเศร้าโศก ลำบาก ลำพันธ์ทุบอก คร่ำครวญ ถึงความหลง ถึงความหลงนั้น ก็หรือบางคน ถูกทุกข์ ได้ครอบงำแล้วมี จิต อันทุกข์ ได้กลุ่มลุมแล้วย่อมแสวงหาเหตุ ปลดเปลื้องทุกข์ ในภายนอก ว่าใครจะรู้ทางเดียวหรือสองทางเพื่อดับทุกข์นี้ได้ คือเราก็แสวงหานะคุณโยมว่า จะทำยังไงทั้งๆที่ว่าเราไม่มาเข้ามาดูตัวเราเองนะ ดับได้ก็เพราะตัวเราคนอื่นดับไม่ได้นะคุณโยม ถ้า ดับได้ก็ ก็ไม่มีจริงนะคุณโยมไม่มีจริง เพราะทุกคน ล้วนแต่มีทุกข์เป็นของตนเองนอกจากจะมีคำหลอกลวงเราหรือต้องการทรัพย์สินของเรานั่นแหละ เป็นผู้ไม่หวังดีนะคุณโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวทุกข์ว่ามีความหลง คือโมหะ ไหล เป็นผลหรือหรือว่ามีการแสวงหา เหตุให้ปลดเปลื้องจากทุกข์ จากภายนอกเป็นผลนี้เรียกว่าวิบากแห่งทุกข์ ความดับแห่งทุกข์เป็นไฉนคือ ความดับแห่งทุกข์ย่อมเกิดขึ้นเพราะความดับแห่งตัณหา ถ้าเราตัดตัณหาได้ ทุกข์ก็ไม่เกิดนะคุณโยม อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนี้ แปดประการคือสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะ คือความคิดชอบสัมมา วาจาคือการพูด วาจาที่ชอบ สัมมากัมมัน สัมมากัมมันโตคือการงานชอบสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม ความเพียรชอบสัมมาสติ ความระลึกชอบสัมมาสมาธิ แปดประการอันนี้สำคัญที่สุด ปฏิปทา ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อใด อริยสาวก ย่อมทราบชัด ทุกข์เหตุเกิด ขึ้นแห่งทุกข์ ความต่างแห่งทุกข์ วิบากแห่งทุกข์ความดับ แห่งทุกข์ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งทุกข์ อย่างนี้แล เมื่อนั้น อริยสาวกย่อมทราบชัด พรหมจรรย์อันเป็นไปในส่วนแห่งการชำระกิเลส เป็นที่ดับทุกข์ ข้อนี้ที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงทราบแห่งทุกข์ เหตุเกิดแห่งทุกข์ ความต่างแห่งทุกข์วิบากแห่งทุกข์ ความดับแห่งทุกข์ปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดังนี้นั้นเราอาศัยข้อนี้กล่าว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้แล เป็นธรรมปริยาย ที่เป็นปริยายเป็นไปในส่วนแห่งการชำระกิเลส อันนี้ก็ จบพระสูตรที่นิพเพธิกสูตรนะคุณโยม ในพระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ยี่สิบสองหน้าที่สามร้อย หกสิบห้าข้อที่สามร้อยสามสิบห้า วันนี้ก็ ขออนุโมทนา กับอุบาสกอุบาสิกาและหมู่สาวกที่ได้เข้ามาฟังสาธยายธรรม พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้รับอานิสงส์ ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ให้ได้เป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆตามอินทรีย์ของแต่ละท่าน และสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ